สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาววันอังคารประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาววันอังคารใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้น ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาววันอังคารทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ อ่า ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ มันมีโปรโมชั่นพิเศษเนาะ มีส่วนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในทุกๆแพ็กเกจเลย ทั้งแพ็กเกจแบบโทรโทรไลน์นะคะ สี่สิบ นาที หกสิบ นาที แล้วก็แพ็กเกจแบบพิมพ์ตอบ สาม คำถาม เจ็ด คำถามนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถแอดไลน์นะคะ มาสอบถามรายละเอียดแล้วก็ค่าครูได้นะคะ มีส่วนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆคนเลยนะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะว่า สำหรับนะคะ ชาววันอังคารนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาววันอังคารคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ในเรื่องราวของความรักของชาววันอังคารนะคะ ขอดูอดีตค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ อืม หกดาบค่ะ และเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ชาววันอังคารในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ในอดีตที่ผ่านมาชาววันอังคารน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า ความ ความรักของเราอ่ะ มัน มัน มันผิดหวัง มันมีปัญหาเยอะแยะมากมายนะคะ อาจจะเป็นปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ ซ้ำๆเดิมๆนะคะ จนทำให้เรา เราตัดสินใจเดินออกมา หรือเป็นปัญหาที่เป็นการ ทำอะไรลับหลังนะคะ มีความลับปิดบังซ่อนเร้นนะคะ มีมือที่สามนะคะ เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น จากความสัมพันธ์ที่เป็น toxic จากความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มันมีปัญหารุมเร้ามากมาย มีปัญหาแบบว่า เอ่อ ไม่เว้นแต่ละวันน่ะนะคะ ทำให้เราเหนื่อย ทำให้เราเครียด ทำให้เรารู้สึกแบบมัน มันเป็นความรักที่มันไม่เติมเต็มแล้วนะคะ คุณ คุณตัดสินใจที่จะต่อสู้นะคะ ต่อสู้ในที่นี้หมายถึงว่าต่อสู้เพื่อที่จะ อ่า ให้ตัวเองเนี่ยได้รับอิสรภาพนะคะ ต่อสู้เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นให้ได้นะคะ ทั้งๆที่ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้ถูกแก้ไขเลยนะคะ อ่า คุณ คุณเลือกที่จะตัดสินใจไปตายเอาดาบหน้านะคะ ว่าไม่รู้แหละว่าออกมาแล้วมันจะเหงา มันจะเปล่าเปลี่ยว มันจะ เอ่อ โดดเดี่ยว มันจะเสียใจขนาดไหน แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ การอยู่ตรงนี้มันไม่ตอบโจทย์แล้ว มันรู้สึกไม่มีความสุขแล้ว คุณขอ move on ดีกว่านะคะ อืม เนาะ แล้วก็พอคุณ move on ได้แล้วก็ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามาค่ะ แต่ว่าคุณเหมือนกับยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ เพราะว่าคุณ คุณเพิ่งจะออกมาจากปัญหาที่ ที่คุณได้รับนั้นนะคะ ปัญหาตรงนั้นมัน มัน มันยังกัดกินหัวใจคุณ คุณยังเจ็บปวด คุณยังไม่ลืมนะคะ เลยทำให้คุณไม่พร้อมที่จะเริ่มใหม่กับใครทั้งนั้น ไม่ว่าใครจะเข้ามานั่นเอง คุณก็จะมีกำแพงที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ อืม เนาะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาววันอังคารนั่นเองนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ <coughs> ของชาววันอังคารนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าใครรับชมรับฟังแล้วเสียงเบานะคะ ก็รบกวนเนาะ อ่า เร่งวอลุ่มเสียงให้ดังนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยก็ได้นะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาววันอังคารค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ Hierophant นะคะ เด็กค่ะ และเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ ชาววันอังคารนะคะ หลังจากที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วนะคะ หลังจากที่คุณ ปลดปล่อยตัวเองได้แล้วนะคะ คือคุณก็จะมีกำแพงที่สูงมาก คุณอย่างที่บอกเนาะ คุณ คุณระแวงนะคะ ระแวงทุกคนเลย แล้วก็กลัว กลัว กลายเป็นคนกลัวความรักอ่ะ อืม ขอโทษนะคะ กลายเป็นคนกลัวความรักนะคะ กลายเป็นคนที่หวาดระแวง กลัว กลัวจะผิดหวัง กลัวจะเสียใจนะคะ มันเลยทำให้คุณเนี่ยเลือกที่จะปิด ปิดกั้นตัวเอง ปิดโอกาสตัวเอง มีกำแพงที่สูงนะคะ บางคนถึงขั้นกับแบบขอปฏิญาณเลยว่าชีวิตนี้จะไม่มีความรักอีกแล้วก็ได้นะคะ บางคนไปบวชเลยนะคะ ไปบวชเลยแบบว่าขอบวชเพื่อที่จะพักกายพักใจก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวรู้สึกดีเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมา อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม คุณแทบจะขุดหลุมฝัง ฝังความรักไปเลยอะ ฝังหัวใจไปเลยอะนะคะ อืม เนาะ คือมัน มัน มัน มันไม่รู้ว่าคุณผ่านอะไรมามากมายขนาดไหน ผ่านความเจ็บปวด หรือว่าผ่านปัญหาอะไรมาในเรื่องของความรัก แต่ว่าตามหน้าไพ่มันบอกว่าคุณระบม คุณแสนสาหัสมากๆนะคะ เอ่อ แต่คุณไม่ได้หมดความศรัทธาในความรักนะ แต่แค่คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง หัวใจของคุณค่อนข้างที่จะเจ็บปวด แล้วก็สะบักสะบอมนะคะ คงต้องใช้เวลาในการเยียวยาอีกนานเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นอีกกี่ปี กี่วัน กี่เดือนนะคะ ก็ต้อง ก็ต้องแล้วแต่ว่าหัวใจของคุณจะแข็งแรงเมื่อไหร่ ก็เมื่อนั้นนะคะ อืม ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมาก ไม่ต้องเครียดนะคะ เป็นดวงโดยรวมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาววันอังคารจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ขอดูเอาคำค่ะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาววันจันทร์นะคะ อืม ขอโทษค่ะ ของชาววันอังคารนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Empress Queen ถือถ้วยนะคะ <coughs> สี่เหรียญค่ะ และเป็นไพ่อัศวิน ถือดาบนะคะ อืม ชาววันอังคารนะคะ ไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณจะ คุณจะพิจารณาคนที่เข้ามามากยิ่งขึ้น เพราะว่าคุณรู้จักที่จะรักตัวเองแล้วนะคะ คุณมีประสบการณ์นะคะ คุณมีบทเรียนเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์มามากมาย ดังนั้นคุณจะไม่ปล่อยให้ใครเข้ามาทำร้ายหัวใจคุณอีก คนที่เข้ามาเขาต้องมาเพิ่ม energy บวก มาเพิ่มความสุขให้กับคุณ ถ้าเข้ามาแล้วมีแต่เรื่องลบๆ energy ลบๆ นะคะ ทำให้คุณไม่สบายใจแม้แต่สักนิดเดียว คุณก็จะไม่เอาเขาเลยนะคะ ดังนั้นคุณจะมีการพิจารณาคนที่เข้ามามากยิ่งขึ้น คุณจะมองนานขึ้น คุณจะใช้เวลาศึกษาดูใจมาก มากยิ่งขึ้น นานยิ่งขึ้น จะคิดเยอะมากขึ้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่ใครก็ได้อีกต่อไปนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาววันอังคารนะคะ ขอดูคำแนะนำด้วยค่ะ คิงถือดาบนะคะ ควีนถือดาบนะคะ <coughs> สิบไม้เท้าและเป็นไพ่เดวิลนะคะ เอ่อ ชาววันอังคารไพ่ทาโร่แนะนำว่า คุณเป็นคนมองคนออก อืม ถ้าคุณไม่ปิดเซนส์ตัวเองนะคะ ดังนั้น คุณจะให้โอกาส คนที่เข้ามาไพ่ทาโร่บอกว่าให้โอกาสค่ะ ให้โอกาสได้ ได้ ได้พูดคุย ได้เรียนรู้นะคะ อ่า แต่ไม่ได้ให้คุณรีบร้อน ให้โอกาสในที่นี้ไม่ได้ให้ความหวังนะ แต่เป็นการให้โอกาสตัวเองนะคะ ได้รู้จักกับใครหลายๆคน ได้เปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน ในช่วงเวลาที่คุณพร้อม อย่าเพิ่งปิดโอกาสตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะมีคอมมิตเมนต์ใดๆทั้งนั้นนะคะ อืม เอ่อ ไพ่ทาโร่บอกว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์แล้วก็มองคนออก ดังนั้น อย่าไปกลัวค่ะ อย่าไปกลัวความรักนะคะ อย่าไปกลัวความสัมพันธ์ อย่าไปกลัวที่จะได้รู้จักกับใครหลายๆคนนะคะ มัน มันไม่ มันไม่จบแบบเดิมทุกครั้งไปหรอก แต่ละคนมันเหมือนหนังสือแต่ละเล่มที่มีตอนจบไม่เหมือนกัน ดังนั้นจะจบแบบดีหรือว่าจะจบแบบเสียใจมีน้ำตาก็ตาม มันก็อยู่ที่คุณจะเลือกที่จะเปิดหนังสือแล้วก็ศึกษาดูใจ ศึกษาอ่านนะคะ แล้วก็เรียนรู้ไปนะคะ ใช้ประสบการณ์ที่คุณมีอะนะคะ เอ่อ เป็นตัวช่วยที่จะคัดกรองนะคะ คนที่จริงใจหรือไม่จริงใจกับคุณนะคะ เนาะ ก็อย่าเพิ่งปิดโอกาส อย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเอง คนละ ตัวคุณมี มีคุณค่านะคะ มี มีค่ามากกว่าที่จะ ที่จะปิดใจ ที่จะแบบปิดรับใครๆนะคะ อย่างน้อยเป็นเพื่อนกันก็ยังดีนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ไอ ดี เข้ามานะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ